I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซัวเรซคัมแบ็กหงส์แดง เมื่อลุยส์ซัวเรซครับกลายเป็นแข้งส่วนเกินของบาร์เซโลนาอนาคตของเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนการคัมแบ็กหงส์แดงเป็นไปได้หรือไม่ โรนัลด์คูมันนะครับกุนซือป้ายแดงของบาร์เซโลนายอดทีมหงส์แดงกระทิงดุโทรไปแจ้งกับลุยส์ซัวเรซ ว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของบาร์เซโลนาอีกต่อไป และสโมสรดังแห่งแคว้นกาลาโตลุญญาจะยกเลิกสัญญาที่เหลืออยู่หนึ่งปีบวกกับออปชั่นอีกหนึ่งปีเพื่อให้กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยสามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัวฟรีเพื่อปลดเปลื้องภาระค่าเหนื่อยก้อนโตของเขา โดยเบื้องต้นเอเย่นต์ของลุยส์ซัวเรซก็ได้เปิดเผยว่ามีสโมสรที่สนใจนักเตะของเขาจำนวนมากคงต้องเจรจากันยาวหน่อยกว่าจะได้ตั้งโต๊ะคุยครบทุกสโมสร ก่อนนำข้อเสนอทั้งหมดมาพิจารณากับตัวนักเตะอีกครั้งนะครับว่าจะย้ายไปที่ไหนกันดี หนึ่งในนั้นก็คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอดีตต้นสังกัดที่ลุยส์ซัวเรซเคยก่อคดีอื้อฉาวไล่กัดหัวไหล่ของออสมันบาคลัสมิดฟิลด์ของทีม พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในเดือนพฤศจิกายนในปี สองพันสิบ ทำให้เขาถูกแบนยาวถึงเจ็ดนัด รวมทั้งโดนตั้งฉายาว่ามนุษย์กินคนถึงแม้จะมีพฤติกรรมไม่ดีแต่ผลงานในสนามของลุยส์ซัวเรซเข้าขั้นยอดเยี่ยมลงเล่นไปทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม นัดยิงได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ประตูส่งผลให้เขาได้ย้ายไปค้าแข่งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อเนื่องไปจนถึงบาร์เซโลนา แต่ไม่ว่าจะย้ายไปไหนลุยส์ซัวเรซก็ต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาอย่างไรก็ดีเมื่อมีข่าวว่า เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงที่มหาเศรษฐีแห่งกรุงปารีสมีความสนใจอยากได้ตัวเขาอยากได้ไปประสานงานกับเนย์ม่าร์และคิเลียนเอ็มบัปเป้ในแนวรุกเพื่อเป้าหมายใหญ่ที่เดินหน้าไล่ล่าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอบครองให้จงได้ หลังซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ทำได้แค่รองแชมป์อย่างน่าเสียดายในที่สุดซึ่งถ้าย้ายไปปารีสทางซัวเรสอาจไม่ต้องลดค่าเหนื่อย มั่นใจได้ว่าถ้าลิเวอร์พูลได้ตัวซัวเรสมาเสริมแนวรุกย่อมเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนเนื่องจากค่าตัวฟรีและคุณภาพฝีเท้าของเขาจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการถล่มประตูให้กับหงส์แดงได้อย่างแน่นอนแต่ปัญหาก็คือลุยส์ซัวเรสไม่ใช่นักเตะที่จะยอมนั่งเป็นตัวสำรองหรือถูกโรเตชั่นถ้าเขากลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปไม่มีทางที่จะการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเขาได้อยู่แล้วอีกทั้งสามประสานอย่างโรเบโต เฟอร์มิโน โมเมด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ก็ได้การยกย่องว่าเป็นแนวรุกที่อันตรายที่สุดในยุโรปคงเป็นเรื่องที่ยากที่ซัวเรสจะแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงไปครอบครองได้ หากย้ายมาจริงๆน่าจะเป็นการหมุนเวียนสลับกันลงเล่นมากกว่า เนื่องจากนั้นยังมีข้อสงสัยนะครับว่าซัวเรสจะยอมจ่ายบอลให้กับซาร่าและมาเน่หรือไม่ เนื่องจากสภาพที่เราคุ้นชินกับหลุยส์ซัวเรสก็คือการเล่นฟุตบอลแบบใช้เดียว ไม่ค่อยยอมส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมในแนวรุก ถ้ามาแล้วต่างคนต่างเล่น คงไม่เป็นผลดีต่อลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน อีกทั้งอายุของเขาก็ปาเข้าไป สามสิบสาม ปีเขาให้แล้ว แก่เกินแกงหรือไม่ คำถามที่ต้องรอคอยคำตอบ และถ้าย้ายมาอยู่แอนฟิลด์ดาวยิงวัย สามสิบสาม ปีต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาด้วยซัวเรสจะยอมหรือไม่ ด้านข่าวคราวการย้ายทีมของเขาก็ไม่ได้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเจอร์เกนคล็อปต้องการหลุยส์ซัวเรสหรือไม่ และแนวโน้มดูเหมือนกุนซือคนเก่งชาวเยอรมันจะไม่ได้สนใจอะไรกับดีลนี้เลย พวกเขาดูจะมุ่งมั่นกับดีลของติอาโก อัลคันตาร่ามากกว่า ฝั่งแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนก็คงไม่ได้ซีเรียสว่าซัวเรสจะย้ายไปไหน ยกเว้นเสียแต่ว่าอย่าย้ายไปค้าแข่งกับทีมคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกของหงส์แดง ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี อาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือท็อตแนมฮอตสเปอร์ ถ้าย้ายแบบนี้เด็กหงส์ไม่ปลื้มอย่างแน่นอนนะฮะ รอชูเสื้อโอเว่นฮาร์กรีฟเชื่อสาวกหงแดงอยากเห็นลิเวอร์พูลปิดดีลติอาโก้เร็วๆนี้ โอเว่นฮาร์กรีฟนะครับอดีตกองกลางตัวรับบาเยิร์นมิวนิกเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากเห็นทีมรักรีบปิดดีลคว้าตัวติอาโก้ อัลคันตาร่ากันจนใจแทบจะขาดแล้ว แต่ตนแอบเชียร์ให้ทัพเสือใต้รั้งตัวเอาไว้ให้ได้มากกว่า จากมุมมองส่วนตัวนะครับผมอยากให้บาเยิร์นมิวนิกพยายามรั้งตัวติอาโก้ อัลคันตาร่าเอาไว้กับทีมให้มากกว่านี้หน่อย เพราะก็คือผู้เล่นที่มีความสำคัญมากที่สุดบนแผงมิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกแข้งจอมเจ็บเก่ากลับ บี ที Sport แต่ขณะเดียวกันก็เข้าใจความรู้สึกของเหล่าสาวกหงแดงสุดๆว่าอยากเห็นลิเวอร์พูลรีบปิดดีลติอาโก้ อัลคันตาร่าจนแทบจะขาดใจแล้ว โดยเฉพาะหลังจากได้เห็นฟอร์มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงพักเบรกนี้โควิด สิบเก้า อย่างในเกมที่ชนะปารีสแซงต์แชร์แมงคุณภาพของผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงค่อนข้างสูสีกันของทั้งสองทีม แต่บาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าเพราะมีนอยเออร์ช่วยเซฟลูกสำคัญสำคัญหลายครั้ง และก็มีติอาโก้ อัลคันตาร่าบัญชาเกมในแดนกลางนี่แหละครับ รอไม่นานสื่อคาดแฮนเดอร์สันกลับมาซ้อมกับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งหลังดวลอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ จอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกสามารถกลับมาลงซ้อมได้อีกครั้งหลังเกมคอมมูนิตี้ชิลด์กับอาร์เซนอลตามการรายงานจาก Evening Standard หงส์แดงมีคิวดวลกับเดอะกันเนอร์แชมป์เอฟเอคัพที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันเสาร์นี้ โดยพวกเขาจะยังคงไม่มีชื่อของจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้อยู่ในรายชื่อหนึ่งใน ยี่สิบสาม ขุนพลของทีมชาติอังกฤษของแกเร็ธ เซาธ์เกตที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เพื่อลงทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกอีกด้วย อย่างไรก็ตามรายงานดังกล่าวก็ระบุว่าแฮนเดอร์สันจะสามารถกลับมาลงซ้อมกับลิเวอร์พูลได้หลังเกมที่พบกับอาร์เซนอลและอาจจะไม่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่จะเปิดสนามพบกับลีดยูไนเต็ดในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับ ขนาดยิงสองลูกเจอร์เก้นคล็อปชี้เรียนสบูสเตอร์ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุง แม้ว่าเรียนสบูสเตอร์จะลงมาเป็น super sub ด้วยการยิงคนเดียวสองประตูช่วยให้กับลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์อังกฤษไล่ตีเสมอเรดบูลซัลซ์บวร์กในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยังคงกล่าวว่าดาวรุ่งรายนี้ยังมีเรื่องที่จะต้องปรับปรุงตามการรายงานจากลิเวอร์พูล ดอท คอม หงส์แดงนะครับโดนเจ้าถิ่นออกนำไปก่อนในครึ่งแรกด้วยสกอร์ สองศูนย์ ก่อนที่เจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีจะถูกเปลี่ยนตัวลงสนามและเหมาคนเดียวสองลูกลวดไล่ตามตีเสมอได้สำเร็จโดยนายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวถึงนักเตะรายนี้ไว้ว่า ริอันส์เป็นเด็กหนุ่มและเขาก็รู้เรื่องนี้ดีเขาสามารถเรียนรู้อะไรได้อีกมากมายเขาเป็นตัวจบสกอร์โดยธรรมชาตินี่คือสิ่งที่เขาเป็นเจอร์เก้นคล็อปกล่าวกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเขาต้องมีส่วนร่วมกับเกมให้มากกว่านี้เมื่ออยู่ในสนาม แต่ผมก็ต้องบอกว่าในจังหวะที่เป็นที่ตายเขานั้นจะอยู่ตรงนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมชอบเป็นแบบนั้นมากเขาเป็นเด็กมหัศจรรย์ซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าคุณยิงได้สามประตูจากการเล่นสองเกมนั่นถือว่าไม่ใช่ตัวเลขที่แย่อะไรมันโอเคมาก ขอโอกาสนะบอสดาวรุ่งลิเวอร์พูลหวังได้โอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมดวลอาร์เซนอล ลีอันส์บูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นล่าสุดเปิดเผยว่าตัวเขาหวังที่จะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่จะพบกับอาร์เซนอลในสุดสัปดาห์นี้ตามการรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ ดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีลุกจากม้านั่งสำรองมายิงสองประตูรวดให้กับหงส์แดงไล่ตีเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กได้สำเร็จ สองสอง ในเกมอุ่นเครื่องแมตช์สุดท้ายในการเก็บตัวที่ออสเตรียก่อนที่พวกเขาจะกลับมาทำศึกการกุศลก่อนเปิดฤดูกาลกับเดอะกันเนอร์แชมป์เอฟเอคัพในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่สนามเวมบลีย์บรูซเตอร์กล่าวถึงความคาดหวังในเกมดังกล่าวลุยกันเลยและเก็บชัยชนะให้ได้คุณต้องการออกสตาร์ทในซีซั่นใหม่ทันทีและเราก็มีเกมให้ลงสนามกันอีก สามถึงสี่ วันและแน่นอนว่าเราต้องการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ด้วยการคว้าแชมป์ให้ได้ และนั่นคือโอกาสที่จะได้ทำและเราก็ทำมันให้ได้ในการเจอกับอาร์เซนอลทำไมจึงคิดว่าจะทำไม่ได้ล่ะลุยเลยและเก็บชัยชนะมาให้ได้ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของลิเวอร์พูลกล่าว นี่คือสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะฮะ ซึ่งแฟนๆนะฮะอย่าลืมนะฮะกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนๆจะได้รับข่าวสารจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลอีกช่องทางหนึ่งและแฟนบอลพันธุ์แท้ The Kop นะครับร่วมรับข่าวสารทุกเช้านะฮะและก็ทุกเย็นจะเกาะติดสถานการณ์ของลิเวอร์พูลทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down.
Into your love, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart, glue me together and tear me apart.